สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านเนาะค่ะ ชาว Facebook ทุกท่าน มื้อนี้ช่องร้านลุงของเก่า Channel นะคะ ก็สิมาเล่าเรื่องความฝันสู่ฟังนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ได้ฝันนะคะพี่น้อง ฝันว่า ได้ ไปขโมยนะคะ ขโมย ทอง คำแทงเนาะค่ะ ได้ไปขโมยทองคำแทงเนาะพี่น้องเนาะ ฝันว่าได้ไปขโมยทองคำแท่ง 1 เมษายน 63เด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นเพียงแค่คาดการณ์คาดคะเนนะพี่น้องเนาะฝันก็คือฝัน เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ฝัน แบ่งปันนะคะพี่น้องเนาะ เฮ็ดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะพี่น้องเด้อ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อถ้าไม่ชอบก็กดผ่าน หนูก็บ่แม่นคนที่วิเศษ นะคะแค่เล่าความฝันเฮ็ดสูตรลงให้พี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งฝันนั่นนะคะฝันว่า ได้ไปขโมยนะคะ เห็นบ้านหลังนั้นน่ะเป็นบ้าน ที่ปลูกเพิงเฉยๆเนาะค่ะปลูกเพิงเฉยๆแล้วที่นี่เห็นเขาเจ้าซ่อน ทองคำนะคะใส่ไม้ถูพื้นเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ ก็เลยไปจับไม้ถูพื้นเขาเจ้าทองคำก็เลยหลุดลงมา3อัน ทองคำแท่ง หนูก็เลยไปลักเอา เสี่ยงไว้ ลักเอาเสี่ยงไว้ ย้านแต่เขาเจ้าหาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็พากันไปแจ้งตำรวจเนาะพี่น้องเนาะแจ้งตำรวจมา หาว่าทองคำเขาเจ้าเหีย3อันนะคะพี่น้อง3แท่ง พักหนูก็ซ่อนไว้หนูก็แฮงย้านแต่เขาเจ้าเห็นเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นหนูก็ตื่นขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นขึ้นมาก็จำเอาจื่อเอาเนาะพี่น้อง จำเอาจื่อเอาเพื่อที่สิ เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ <coughs> ซึ่งในความฝันนั่นน่ะ คือความจริงขนาดเลยเด้อพี่น้องคือความจริงขนาดเลย โอ้ยดีใจหลาย ไปเห็นทองคำเขาไปลักเอาของเขาจะมันอยากได้คักเนาะพี่น้องเนาะไปเสี่ยงเอาเนาะ ซึ่งหนูก็ได้มาเปิดเบิ่งอยู่ในตำราเนาะพี่น้องเนาะ มาเปิดดูในตำราฝันเด้อพี่น้องเด้อ เปิดดูในตำราฝัน อย่าเพิ่งกดข้ามเด้อพี่น้องเด้อ จะลงแล้ว จะลงเลขให้ดูแล้วเด้อ เลขอยู่ในตำราฝันมันมาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นเด้อพี่น้อง เลขเด่น เลขเด่นก็คือ 78 อีกแล้วนะพี่น้องเอ้ย เลขเด่น 78 เด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นมา 78 เหมือนเดิม แล้วบัดนี้เลขรองเด้อพี่น้องเด้อ ดูให้จบเด้อพี่น้อง ดูให้จบเด้อ อย่าเพิ่งกดผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เลขมันหลายตัวอยู่ ก็อยากให้เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เลขรองเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง <coughs> โอ้ย ก็เป็นไข้เป็นหวัด บ่เซาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้พี่น้องรักษาสุขภาพเด้อ อย่าให้เป็นคือจั่งอันหนูเด้อ น้ำมูกก็บ่เซาเทื่อ ไอก็บ่เซาเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เลขรองเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง เลขรองมันก็จะมา 14 เด้อพี่น้อง 19 53 66 เด้อพี่น้อง <coughs> ยังบ่เบิดเด้อพี่น้อง ยังบ่เบิด มันยังมา เลขรองมันยังมา 87 เด้อพี่น้อง 87 ซึ่งมันตรงกันกับเลขเด่นข้างบนเลยพี่น้องเด้อ <coughs> สำหรับเลข 3 ตัวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลข 3 ตัว เลข 3 ตัวเพิ่นมาให้แค่ตัว เพิ่นมาให้แค่ชุดเดียวเด้อพี่น้อง เลข 3 ตัว มาชุดเดียวจริงๆ เน้นๆ เลยเด้อค่ะ 3 9 8 เน้นๆ ซึ่งมันสิเข้ากับสูตรหนูบ่ เลขสูตรมันก็จะมาอยู่เด้พี่น้อง มันเข้ากันอยู่นะ เลขสูตรทั้งสองสูตรมันก็จะได้เข้ากันอยู่นะพี่น้อง ถ้าจำไม่ผิดเด้อ เลข 1 เลข 4 14 มันก็มานะ 19 มันก็มาเด้อพี่น้องเด้อ 19 มันก็มา มันก็ชนกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ 5335 ก็ตรงกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเบิ่งชัดๆเต็มๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ เลขฝันก็คือความฝันพี่น้อง นอนผู้ลางคนเพิ่นก็ว่านอนหลายฝันหลาย ผู้ลางคนก็ว่านอนน้อยก็บ่ฝันเนาะพี่น้องเนาะ ใช้วิจารณญาณเบิ่ง พิจารณาเบิ่ง ว่ามันเป็นคือจั่ง เลขที่พี่น้องได้มาบ่เนาะพี่น้องเนาะหรือเลขที่อยู่ในใจของพี่น้องบ่เนาะพี่น้องเนาะ หนูก็เป็นแค่ผู้ แนะนำแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ สิเชื่อก็ได้บ่เชื่อก็ได้บ่มีผู้ใดบังคับเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องแบบนี้มันบังคับกันบ่ได้ คันมักก็กดไลค์กดแชร์คันบ่มักก็กดผ่านไปนะคะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดว่าให้เนาะพี่น้องเนาะมันอยู่ที่เราเด้อพี่น้อง เฮ็ดขึ้นอยู่นี่ก็บ่แม่นว่าสิได้อิหยังจากไผเนาะพี่น้องเนาะก็แค่อยากให้พี่น้องนี่ มี แนวทางเนาะพี่น้องเนาะมีแนวทาง มีตัวอย่างหรือว่า เป็น แบบอย่างที่ว่า เพิ่นก็คำนวณออกมาเนาะพี่น้องเนาะมันได้ตัวนี้หรือว่าผู้ใดเห็นสูตรเห็นหยังจั่งซี้ก็อยากลองคำนวณเบิ่งเอาเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้แพงเนาะค่ะก็คำนวณเบิ่งนะคะก็บ่ได้ว่ากัน เรื่องแบบนี้ก็แบ่งปันกันนะคะเป็นสะพานบุญนะคะเนาะ คันผู้ใดถูก ก็แบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญเด้อพี่น้องเด้อทำบุญหน่อยก็ได้บุญหลายทำบุญหลายก็ได้บุญหลายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ใจนะ ทำบุญเพื่อเสริมบารมีให้ตัวเองเด้อพี่น้องเด้อคันบารมีหลายเฮาก็ เฮ็ดอิหยังทำมาค้าขึ้นเฮาก็ ดีเนาะพี่น้องเนาะ การค้าขายก็ร่ำก็รวยเนาะพี่น้องเนาะมีแต่คนเข้ามาซื้อมาหา ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องก็คือมาเล่าสู่ฟังนะคะ มาเล่าสู่ฟัง บ่แม่นน้อยเด้อค่ะอันทองอยู่ในอัน ทองที่มันอยู่ใน ผ้าถูบ้านเขาเจ้าน่ะเนาะ บักหลายเด้อค่ะแต่ว่ามันหั้งหล่นลงมา3อันพี่น้อง หล่นลงมา3อัน ก็ไปลักไปเสี่ยงเอาของเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะก็ครอบว่าอยากได้เนาะ ครอบว่าอยากได้ก็ แพงว่าซั่นย้านแต่เขาเจ้ารู้ว่าเจ้าของเป็นคนลักเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูแหน่เด้อพี่น้องเด้อ หนูก็เป็นบุคคลธรรมดานี่ล่ะ มาบอกมาเล่ามาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก่อนสิจบคลิปนี้ก็สิขอให้ทุกพี่น้องทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ โชคดีมีทรัพย์ มีทรัพย์สินเข้ามาในหมู่ในบ้าน มีทรัพย์สินเข้ามาในตัวเอง ขอให้บารมีมาถึงแก่ทุกคนที่ชมที่ดูนะพี่น้องเด้อ คนที่ถูกหวยก็ขอให้มีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป แบ่งเงินไปทำบุญด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ คือสิมีแต่เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูแหน่เด้อ ฝากช่องน้อยๆแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ